ดูเขาเกาะนิ่งเลยอะ แทบมองไม่ออกว่าผีเสื้อเกาะอยู่ ดูดูเกาะ ฝนจอดถึงตัวแล้วเนี่ย เขายังไม่บินเลย จ๊ะเอ๋ดูนิ่งสนิทเลย กินเพลินเหรอคะ ไม่ยอมบินเลย นี่เอาติดตัวเลย จ้อเต็มๆเลย เยอะมาก เขากินดอกไอเนี้ย คือดอกอะไรไม่รู้ มันเป็นสมุนไพร พรจำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไร เต็มไปหมด ตรงนี้มีแต่ดอกไอ้นี้แล้วก็มีผีเสื้อ เอาตัวตัวที่เท้าเราดีกว่า ตัวนี้เกาะนิ่งเลยดูดิ เอาให้ถึงตัวเลย มันไม่บินนะ นี่จ่อที่ตัวเลย ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น โอ้ยเต็มทุ่งหญ้าเลยค่ะ เออทำไมผีเสื้อมันชอบ ที่หญ้าแบบนี้เนาะ ดูดิ โอ้ยเต็มไปหมด ดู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  เห็นไหมเอ่ย มีสีเหลืองๆอยู่ตรงโน้น สีส้มอยู่ตรงนี้ โอ้ยเต็มทุ่งเลย มีแต่ผีเสื้อเต็มไปหมด ต้องดูใกล้ๆนะ เพราะว่าตัวเขาเล็ก โอ้โห ทุ่งผีเสื้อ กับทุ่งดอกหญ้า หญ้านี้มันมีดอก มีไอ้นั้นเหรอ มีน้ำหวานเหรอ ทำไมผีเสื้อเต็มไปหมดเลย ดูสิ ดูดิ ดูดิ เอ้ย วินนี้วินนี้วินนี้ ตรงไหนสีลายลายขาวๆ นี่ตัวนี้ลายลาย ว่าไปซะละ ผีเสื้อเต็มเลย ดูดิ โน่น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  ตัวเล็กๆ เต็มไปหมดเลย ฟุบฟับ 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 ข้างบนนกก็ร้องอยู่ ข้างล่างก็มีผีเสื้อบินอยู่ เห็นไหมเอ่ย ผีเสื้อ ผีเสื้อ เอาตัวโน้นด้วย ตัวโน้นด้วย นี่ นี่ ตัวนี้ เออ ตัวนี้มันอ้าปีกสวยกว่า เต็มไปหมดเลยเช้าเช้า